ตอน Double Cooking ไม่ชอบเลยวิชาการเรือนเนี่ย
วันนี้มีวิชาทำอาหารที่ริสาไม่ชอบด้วยสินะ
ทำไมต้องให้คนแบบนั้นมาสอนวิชาการเรือนด้วยก็ไม่รู้อะ
ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอคุณครูคาเซตะน่ะ ฉันได้ยินมาด้วยเหรอว่าคุณครูเขาทำโทษนักเรียนห้องข้างๆ โดยการให้ซอยกะหล่ำปลีตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะ
แล้วทำไมต้องทำหน้าดีใจถึงขนาดนั้นด้วย
เอ่อเปล่าสักหน่อย ฉันไม่ได้ดีใจอะไรนี่ นี่ไปกันดีกว่านะ
ก็ตัวเองทำหน้าดีใจออกนอกหน้าไม่ใช่เหรอ
เอาผ้ากันเปื้อนมาหรือเปล่า
อยู่แล้วล่ะ ถ้าลืมก็ไปหวังโดนครูคาเซตะสวดนะสิ
ผ้ากันเปื้อนผ้ากันเปื้อนอี วิสมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย เอออีเออ เออ หืม เฮ้ย นี่ อย่าทำดุกดิกสิ
ทำอะไรอยู่อ่ะกอดกระเป๋าไว้ซะขนาดนั้นอ่ะ
เอ้ยเออเออเออเปล่านี่
หรือว่าคุงนี่พิลึกจริง
นี่ เอาผ้ากันเปื้อนมาหรือเปล่า
อืมเอามาสิ กะจะให้คุณครูเขาประทับใจสักหน่อยเลยเลือกแทบตายเลยล่ะ
เหรอ เนี่ยเหรอ ว้าวลิซ่าเธอเอาผ้ากันเปื้อนแบบนี้มาเลยเหรอเนี่ย
อืม
เอาไงดีเล่าเราหรือว่าต้องอยู่แบบนี้ทั้งวัน เออขอของกินที่ทำให้ถือกินได้ทั้งวันหน่อยเถอะครับ
สำหรับการแก้โจทย์เลขนะในข้อนี้ก็คือการถอดรูทให้ได้ผลลัพธ์ออกมาซะก่อน ส่วนตัวแปรต่างๆก็จะต้องแยกใส่วงเล็บเอาไว้หาผลลัพธ์ภายในวงเล็บแต่ละวงเล็บแล้วก็นำผลที่ได้มาบวกกัน ก็จะได้ผลลัพธ์ดังนี้ หรือจะใช้วิธีหนึ่งก็คือการแยกโดยการจับคู่ตัวเลขแต่ละคู่เนี่ยใส่ในวงเล็บไว้แล้วก็หาคำตอบในวงเล็บแล้วก็นำผลลัพธ์นำมารวมกับ
อย่ากัดกินซะล่ะ
นี่เดสเกะ ไปห้องเรียนการเรือนได้แล้ว
อ๋ออืม นี่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ห้ามออกจากกระเป๋าเด็ดขาดนะ อยู่เงียบๆในนี้นะ
หิว รีบๆไปเร็วเข้า เดี๋ยวก็หมดเวลาพักกันพอดีหรอก
รู้ไหม พี่วาตะคุงนะนะเขาลาพักอยู่ละ
ไปนอกเรื่องหน่อยเลยนะมานี่
เอ้ยพี่เนี่ยเอ๊ะ
เสียมารยาทนะ
สมมติว่าถ้าอยู่ๆเกิดไฟไหม้ขึ้นมาก็คงจะดีอะนะ อ้า
โอ้ย
ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
อุ้ย
บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าให้แป้งสาลีมันจับตัวกันถึงขนาดนั้นน่ะ
ขอโทษค่ะ
จับแบบนี้ แล้วก็ให้ทำแบบนี้แล้วนี่นี่ คราวนี้อย่าให้ไหม้อีก
เออค่ะค่ะ เหรอ
ก็บอกแล้วว่าไม่ใช่แบบนั้น
ขอโทษค่ะ
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วไดสุเกะไปช่วยหน่อยสิ ฮะ นี่ไดสุเกะ เอ้ย
เฮ้ยบาดเลยอ่ะ
เออเออเออโทษทีโทษทีนะเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะขอดูหน่อยสิมา
เฮ้ย
อะละ
เตรียมมาดีนี่
ฉันเตรียมมาเผื่อไว้สำหรับริสาเขาน่ะ
อ๋อเหรอ
เออเออขอบใจนะฮะ
แบบนี้แบบนี้แล้วก็ค่อยๆ
เฮ้ยอะไรทำเราไหนเนี่ยฮะโอ้
เอ๊ะอะไรกัน
เออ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  ไม้ถูพื้นเอ้ย เออไม่เป็นไรนะขอโทษด้วยขอโทษไม่เป็นไรนะ
ทานแล้วนะคะ
ทานนะครับ
อืม
ทุกคนขอโทษนะ
เฮ้ย
เอ้านั่นจะออกไปไหน ขนาดทำความสะอาดก็ฟังไปด้วยนะ คนที่ถูกครูเรียกชื่อนะพรุ่งนี้หลังเลิกเรียนแล้วให้มาซอยกะหล่ำปลีด้วย ฮาราดะ ครูหมายถึงริสะนะนะ
ไม่ต้องบอกก็รู้แล้วล่ะนะ
แล้วอีกคนหนึ่งนิวะไดสุเกะ
เฮ้ย
อย่าลืมมาล่ะ
ดีใจด้วยนะได้อยู่กันสองต่อสองกับฮาราดะด้วยอ่ะ
เออเอองั้นเหรอ
ท่านพี่คะ
เอ๊ะ
ดื่มน้ำชาร้อนๆก่อนไหมคะ
เกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย
นี่จะทุบไหล่ให้นะ
โอ้ยขนลุกน่ะ นี่จะทำอะไรอะฮะ มีแผนอะไรอยู่บอกมาเลยนะ
อุ้ยแหมท่านพี่นี่ล่ะก็ถามอะไรแบบนั้นล่ะคะ
น่าสงสัยแฮะ
ท่านพี่คะ เราสองคนน่ะเป็นฝาแฝดกันใช่ไหม
แล้วจะทำไมงั้นเหรอ
แล้วทำไมเราต้องไปซอยกระหล่ำปลีคู่กับคุณฮาราดะสองต่อสองแบบนั้นด้วยล่ะเนี่ย ถ้าเกิดเรากลายเป็นดาร์คขึ้นมาตอนนั้นแล้วก็ เฮ้ย ไม่นะไม่อยากจะคิดเลย นั่นแหละที่เป็นคนผิดนะ
กิ้ว
คิ้ว ตะกลาดชะมัดเลยเรา
คิ้ว คิ้ว
โอ้ วิสเนี่ย
คิ้ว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 
ฮะ เฮ้ยนี่แกแปลงร่างเป็นฉันได้ด้วยเหรอ
เออ ฉันไม่เอาแล้วแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร ถ้าทำแบบนี้แล้วล่ะก็นะ นี่ไง ไม่มีใครจับได้แน่นอน